การเตรียมกล้อง Fiber optic laryngoscope ขั้นตอนการเตรียมกล้อง Fiber optic laryngoscope ยี่ห้อโอลิมปัส การทดสอบการรั่ว หนึ่ง หมุน Venting Cap ออกจากตัวกล้อง สอง นำ Leakage Tester ต่อกับตัวกล้อง จากนั้นบีบดันลมเข้าไปในตัวกล้อง ให้เกอยู่ใน Green Zone ทิ้งค้างไว้ หนึ่งถึงสอง นาที หากเข็มขยับหรือไม่นิ่งแสดงว่ามีการรั่วห้ามนำไปใช้ ทดสอบเรียบร้อย ปล่อยลมออกจากตัวกล้อง ถอด Leakage Tester ออกจากตัวกล้อง สี่ ประกอบถ่าน Panasonic ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ เข้ากับอุปกรณ์กำเนิดแสงแบบส่องกล้องพกพา นำอุปกรณ์กำเนิดแสงแบบส่องกล้องพกพาต่อเข้ากับตัวกล้องที่ตำแหน่งส่วนต่อเครื่องกำเนิดแสง ให้ตำแหน่งจุดสีแดงต้องตรงกัน จากนั้นทดสอบการใช้งานหมุนแกนอุปกรณ์ไปที่คำว่า on FOL ยี่ห้อโอลิมปัส จะมีอะแดปเตอร์ที่สามารถต่อกับเข้ากับสายไฟของ Storz ได้หากกรณีถ่าน Panasonic หมด ต่อไปขั้นตอนการเตรียม Fiber optic laryngoscope ยี่ห้อ Pentec ทดสอบการรั่ว หนึ่ง หมุน Venting Cap ออกจากตัวกล้อง นำ Leakage Tester ต่อกับตัวกล้อง สาม บีบดันลมเข้าไปให้เข็มอยู่ที่บริเวณ Green Zone ทิ้งค้างไว้ หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นปล่อยลมออกจากตัวกล้อง ถอด Leakage Tester ออกจากตัวกล้อง สี่ ประกอบถ่าน Panasonic ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ เข้ากับอุปกรณ์กำเนิดแสงแบบส่องกล้องพกพา หมุนเปิดที่ครอบตำแหน่งต่ออุปกรณ์กำเนิดแสง นำอุปกรณ์กำเนิดแสงแบบส่องกล้องพกพาต่อเข้ากับตัวกล้องที่ตำแหน่งส่วนต่อเครื่องกำเนิดแสง โดยให้ตำแหน่งจุดสีแดงต้องตรงกัน ทดสอบการใช้งาน กดปุ่มที่ตำแหน่งเปิด ไฟจะติด กดปุ่มปิดเมื่อเลิกใช้งาน